ความสับสนวุ่นวาย เร่งด่วนและรวดเร็ว ดูเหมือนว่านี่จะเป็นวิถีชีวิตของคนในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร ที่วันวันหนึ่งจะมีผู้คนพลุกพล่านมากหน้าหลายตา ความเจริญทางวัตถุ ทั้งตึกรักฟ้า โรงแรมที่หรูเลิศ และศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ชวนให้เราหลงไหลและเพลิดเพลินไปกับมัน เราโหยหาความสะดวกสบายจากสินค้าและบริการต่างๆ ที่ชวนให้เราฟักเงินในกระเป๋าอย่างไม่ยั้งคิด เพื่อแลกกับความต้องการที่เกิดขึ้น การแข่งขันเพื่อเข้าสังคมเป็นสิ่งที่ตามมา ดูเหมือนว่าชีวิตนี้เราใช้ชีวิตบนฐานของความคิดผู้อื่น จนลืมกลับมาหาบ้านที่แท้จริงในจิตใจ วัดปทุมวนาราม สองศูนย์หนึ่งสอง ความสงบมีอยู่จริง เป็นเรื่องธรรมดาที่ในทุกๆวันบนรถไฟฟ้า บี ที เอส จะเต็มไปด้วยผู้คน และคงเป็นเรื่องธรรมดาอีกเช่นเดียวกันที่ผู้ใช้บริการ บี ที เอส จะต้องเตรียมใจมาเบียดเสียดกับคนจำนวนมาก ระหว่าง บี ที เอส ชิดลมกับสยาม ถือว่าเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่มีผู้คนคึกคักเป็นพิเศษ มีศูนย์การค้าขนาดใหญ่และตึกสำนักงานเต็มไปหมด ขณะเดียวกันเมื่อมองลงมาบน บี ที เอส ในช่วงนั้น ก็ต้องสะดุดตากับวัดที่อยู่ท่ามกลางป่าคอนกรีต ถูกแล้วครับ เรามุ่งหน้ามาที่นี่ วัดปทุมวนาราม ความวุ่นวายกับความสงบร่มเย็นดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่าท่ามกลางความวุ่นวายนั้น ความสงบก็ยังเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นที่วัดปทุมวนารามแห่งนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะตั้งอยู่ท่ามกลางย่านเศรษฐกิจ ซึ่งมีผู้คนมากมาย และก็มีห้างสรรพสินค้าใหญ่สองแห่งขนาบข้างด้วยกัน ด้านขวามือของผมเนี่ยจะเป็นสยามพารากอนนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผมนั้นก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์ แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางสิ่งเร้าที่เป็นยั่วยวนกิเลสมากๆขนาดนี้ ที่นี่ก็สามารถที่จะสวนกระแส และนำพาความสงบเข้ามาสู่จิตใจของคนที่มาเยือนวัดแห่งนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ แม้บรรยากาศรอบข้างวัดจะเปลี่ยนไป แต่บรรยากาศบริเวณพุทธาวาสอันเป็นที่ตั้งของพระอุโบสถและพระเจดีย์กลับไม่ต่างอะไรกับเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน ข้อมูลที่วัดแจกให้กับสาธารณชนบอกว่า วัดนี้เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย หลังจากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างรมณียสถานนอกพระนครเพื่อเป็นที่แปรพระราชฐานตามพระราชอัธยาศัย ที่แห่งนี้ก่อนจะกลายเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจการค้าที่สำคัญในปัจจุบันเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ที่บริเวณนี้เป็นทุ่งนาอยู่ริมคลองบางกะปิในพื้นที่ทุ่งพญาไทเป็นที่ลุ่มมีน้ำขังตลอดปีและมีดอกบัวขึ้นอยู่ทั่วไป เป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวชาวลาวซึ่งมีอาชีพทำนา ได้อพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารตั้งแต่สมัยกบฏเจ้าอนุวงศ์ การสร้างวังสัตว์ปทุมและวัดปทุมวนารามนั้นได้เสร็จสิ้นลงปลายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย แต่เผอิญว่าสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีได้ทรงสิ้นพระชนม์ลงและประจวบกับเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเกี่ยวกับการบ้านการเมืองหลายด้านด้วยกัน งานฉลองวัดปทุมวนารามจึงมีขึ้นอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่สองธันวาคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกิดเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองนะครับ กลุ่มคนเสื้อแดงชุมนุมกันที่บริเวณแยกราชประสงค์เนี่ยแหละครับ แล้วก็วัดปทุมวนารามแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแยกราชประสงค์มากนัก เมื่อเหตุการณ์ขยายวงกว้างของความรุนแรงมากขึ้น ก็ทำให้เกิดการสลายการชุมนุมครับ ทำให้ผู้ชุมนุมบางส่วนตัดสินใจที่จะเข้ามาหลบภัยอยู่ที่วัดแห่งนี้ แต่ด้วยสถานการณ์ที่สับสนวุ่นวายก็ทำให้ทุกวันนี้ยังหาความจริงไม่ได้นะครับว่าคืออะไร แต่ว่ากันว่าในบริเวณวัดแห่งนี้นะครับ ก็มีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น นักข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเองก็ได้เชื่อมโยงเหตุการณ์ความรุนแรงตรงนั้นที่มีการยิงกัน เชื่อมโยงเข้ากับความศักดิ์สิทธิ์ของพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารหลังนี้นะครับ ก็คือ พระไสยและพระเสริมครับ วัดปทุมวนาราม เขตอภัยทาน
อาศัยในเขตอภัยทาน
ระหว่างการสลายการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง
ของวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
แม้จะมีหกศพผู้เสียชีวิต
ฝั่งตรงข้ามสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งยังคงเป็นปริศนาว่าใครยิง
เขตอภัยทานภายในวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
แต่สภาพทั่วไปภายในวัด ก็ไม่ได้มีร่องรอยความเสียหาย
ซึ่งเปรียบเสมือนสถานที่พึ่งทางร่างกายและจิตใจของกลุ่มผู้ชุมนุมขณะนั้น
มีคนไม่มากนักที่จะรู้ว่า ภายในวัดแห่งนี้ มีพุทธรูปโบราณระดับคู่บ้านคู่เมืองประดิษฐานอยู่ ตามข้อมูลทางประวัติศาสตร์จากหนังสือมิติลี้ลับในพงศาวดารของสำนักพิมพ์สยามบันทึกโรมบุญนาคเขียนไว้ตอนหนึ่งในเรื่องพระแก้วกับพระบางเป็นคู่อริกันว่า เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด เหล่าเสนาบดีพากันเข้าชื่อกราบทูลรัชกาลที่สี่ ว่าพระบางรวมทั้งพระเสริมพระใสและพระแสนเป็นพระที่ชาวลาวนับถือและเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดฝนแล้งหนักข้าวยากหมากแพง ทรงสดับแล้ว ทรงมีพระราชดำริเห็นด้วย ครั้นเมื่อถึงปีขานอัศก เจ้าอุปราชเมืองหลวงพระบางมาเฝ้าจึงโปรดให้รับเอาพระบางไปไว้ณเมืองหลวงพระบางตามเดิมส่วนพระเสริมและพระใสโปรดให้ประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถวัดปทุมวนาราม แต่เรื่องราวของพระเสริมและพระใสไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ยังมีอีกชุดหนึ่งที่บอกว่ามีพระพุทธรูปเกี่ยวพันกันถึงสามองค์ก็คือพระเสริมพระใสแล้วก็พระสุขครับ เป็นพระพุทธรูปประจำอาณาจักรล้านช้างหรือว่าประเทศลาวในปัจจุบัน ย้อนกลับไปครับเมื่อสมัยกรุงธนบุรี มีการยกทัพไปตีที่เมืองหลวงของเวียงจันทร์ชาวล้านช้างในช่วงนั้น จึงเก็บซ่อนพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้เอาไว้ครับ แล้วต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็ทรงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเศรษฐ์กลับไปตีเมืองหลวงเวียงจันทร์อีกรอบคราวนี้ก็ไปเจอกับพระเสริมพระใสแล้วก็พระสุขทั้งสามองค์เลยครับก็เลยอัญเชิญพระรูปรูปทั้งสามองค์นี้ขึ้นแพแล้วก็ข้ามฝั่งแม่น้ำโขงมายังประเทศไทย แต่น่าสนใจตรงนี้นะครับเพราะว่าในระหว่างที่อัญเชิญนั้น พระสุขเกิดอุบัติเหตุครับหล่นลงสู่ก้นแม่น้ำโขงทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอเหลือแต่พระเสริมและพระใสที่ยังคงเดินทางกลับมาถึงฝั่งของประเทศไทยได้ครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยนะครับพระองค์ก็ทรงมีพระราชดำริที่จะให้อัญเชิญพระเสริมและพระใสจาก ฝั่งจังหวัดหนองคายกลับมาที่กรุงเทพมหานครครับ ก็เลยมีการเชิญทั้งสองพระองค์นี้ที่เหลือเนี่ยกลับมาแต่ว่าในระหว่างทางก็เกิดอุบัติเหตุครับ เกวียนของที่อัญเชิญพระใสนั้นได้หักลงที่หน้าวัดโพชัยที่จังหวัดหนองคายชาวบ้านที่นั่นก็จึงตัดสินใจที่จะ อัญเชิญพระใสองค์นี้ มาที่วัดโพชัยแล้วก็กลายเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนพระเสริมนั้นสามารถที่จะอัญเชิญแล้วก็เดินทางกลับถึงกรุงเทพมหานคร ก็คือมาประดิษฐานไว้ที่วัดปทุมวนารามแห่งนี้ได้เป็นการสำเร็จครับ แต่คำถามก็คือว่า ในวิหารแห่งนี้ พระใสก็มีหนึ่งองค์ และที่จังหวัดหนองคายพระใสก็ยังคงอีกหนึ่งองค์คำถามจึงเกิดขึ้นครับว่าพระใสองค์ใดกันแน่เป็นองค์จริง แต่ดูเหมือนว่าแก่นหรือเนื้อหาสาระจริงๆของที่วัดปทุมวนารามแห่งนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าในทุกวันนี้ วัดปทุมวนารามแห่งนี้มีกิจกรรมต่างๆมากมายที่เชิญชวนคนในเมืองซึ่งอาจจะคุ้นชินกับความวุ่นวายให้เข้ามาสัมผัสกับความสงบภายในจิตใจครับ
ผมเป็นอีกคนหนึ่งครับที่มักเข้ามาหาความสงบในวัดปทุมอยู่บ่อยๆ เดินเข้ามาจากหน้าวัดถึงหลังวัดก็จะเจอกับสวนป่าอันร่มรื่น ซึ่งทำให้เราแปลกใจมากว่าท่ามกลางป่าคอนกรีตขนาดใหญ่ใจกลางเมืองหลวง ยังคงมีป่าธรรมชาติที่คงไว้ทั้งความสดชื่นและความสงบเอาไว้ได้
To do, no longer in a hurry. Happiness is here and now. I have dropped my
ผมคิดว่าผมเดินเข้ามาลึกที่สุดแล้วนะครับของสวนป่าพระราชศรัทธาแห่งนี้ เราพยายามนะครับที่จะถามคนที่อยู่ที่เนี่ยนะฮะแต่แต่ละคนเนี่ย ดู เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอะอยู่กับตัวเองเนาะไม่พูดไม่จา ไม่อะไรเลยอาจจะเป็นไปตามเงื่อนไขของคติกรรมฐานก็ได้มั้งครับที่มีกำหนดไว้ว่าให้ปิดหูปิดตาปิดปากให้พูดน้อยที่สุดฟังน้อยที่สุดแล้วก็มองน้อยที่สุด ก็ถือว่าพวกเขานั้นปฏิบัติธรรมที่นี่อย่างเคร่งครัดทีเดียวนะครับ เป็นจุดต่างมากๆเลยทีเดียว ระหว่างที่วัดปทุมแห่งนี้ ที่พยายามจะปิดกั้นทวารทุกอย่างออกจากการรับรู้หรือว่าสิ่งเร้าจากกิเลสตัณหาต่างๆ จุดต่างมากเลยนะครับระหว่างที่นี่กับ สยามพารากอนหรือเซ็นทรัลเวิลด์ที่อยู่ขนาบข้างพ้นใบไม้พวกนี้ไปก็เห็นตึกเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็สยามพารากอนแล้วครับแต่ว่า ในบริเวณแห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยความเคร่งครัดในการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งครับ
Happiness is here and now. I have
ในส่วนอาตมาเองนะ ไปข้างนอกเนี่ยเวลาจะกลับวัดนะขึ้นแท็กซี่มาเขาว่าเอ้า มันใช่วัดเหรอหลวงพี่อะไรประมาณเนี้ยคือเขาไม่คิดว่าตรงนี้มีวัดไงอ่าในส่วนบางบางครั้งเนี่ย ผมก็ผ่านมาบ่อยนะแต่ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นวัดอะไรประมาณเนี้ย ก็ ถ้าถามว่า รู้จักหลวงพ่อถาวรไหมรู้จักแต่ไม่คิดว่าจะอยู่ตรงนี้อ่า คือ ข้างหน้าเนี่ย คือจะดูเหมือนมันไม่ใช่วัดเลย <laughs> แต่ถ้าเดินเข้าไปข้างหลังมันจะร่มรื่นมีป่าป่าไม้ร่มรื่นสบายใจนะเข้าไปข้างในสงบ ป่าปูนกับป่าธรรมชาติ ป่าดิบกับป่าปูน ป่าปูนเนี่ยมันจะทำให้เดือด ร้อนใจร้อนกายใช่ไหมอ่าพอเราเข้าป่าไม้หรือว่าเข้าสู่ที่มันเย็นๆนะเรารู้สึกว่าสบายกายสบายใจมี แบบโปรดปลอดโปร่งแบบอ่าโล่งเออไม่ต้องไปยึดถืออะไรพอเดินออกจากป่าเท่านั้นมันร้อนมันมันร้อนมันรุ่มมันอ่ากังวลก็กระวนกระวายใจเอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ทำไมมันอย่างงู้นอย่างนี้ มันแตกต่างกันไหมอ่ะ
อืม
อ่า
ทันทีที่เราก้าวเท้าเข้ามาในเขตสวนป่าแห่งนี้ อากาศที่นี่ดูเย็นลง พาทำให้ใจของเราเย็นลงตามไปด้วย ปกติเรามักจะทำตัวไม่ถูกเมื่อจะเข้ามานั่งสมาธิภายในวัดตามปกติทั่วไป ความเขินอาย ความไม่แน่ใจก็เกิดขึ้นตามมา แต่ที่นี่เรื่องเหล่านี้จะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป เพราะว่าบรรยากาศของที่นี่ไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านของเรา และผู้คนต่างเป็นกันเอง ในช่วงเย็นของทุกวันจะมีการทำวัดเย็นและเดินเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วย ครั้งที่มานั่งสมาธิที่เนี่ยครับ มัน มันรู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ได้ความสุขใจกลับไป
ทั้งๆที่ที่นี่ก็เดี๋ยวก็เสียงรถไฟฟ้า แล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีห้างอยู่สองที่อ่ะ มันรู้สึกว่ามันเกิดทางเลือกไหมว่า เอ๊ะ จะเดินเข้าวัดดีหรือจะเดินเข้าห้างดีอย่างเงี้ยฮะ
มันก็ไปได้ทั้งสองแห่งนี่แหละ ก็มาวัดก่อนแล้วก็ไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็ไปแวะทานอาหารช้อปปิ้งก่อนแล้วก็มาไหว้พระ
แต่มันก็จะทำ
นั่งสมาธิ
มันก็เหมือนกับ
มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร ก็เป็นสิ่งที่ดีมาก
มันเหมือน
เป็นที่ยึดเหนี่ยวของของชาวพุทธ
มันเหมือนว่าที่นี่เป็นสถานีเติมสติไหมฮะ
ใช่
ที่เวลาเราช้อปปิ้ง
ใช่บางทีอะไรขาดขาดไปแล้วก็เข้ามาที่นี่มันก็มีความยับยั้งชั่งใจในการที่จะจับจ่ายใช้สอยด้วยอืม
เป็นไงตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาถึงวัดปทุมเนี่ยมันรู้สึกไงบ้างครับเพราะว่าวัดนี้ก็ไม่ได้เป็นวัดธรรมดาเพราะว่าอยู่ท่ามกลางป่าแบบเนี้ยแต่พอเดินเข้ามาแล้วความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ตอนแรกก็รู้สึก แปลกนะครับแบบว่า จากภายนอกที่แบบว่ามีแต่ความวุ่นวายแต่พอเข้ามาเนี่ยเหมือนกลับจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยว่ามันสงบแล้วก็เงียบมากๆครับ
แล้วมันได้อะไรพอเข้ามาความเงียบความสงบเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
ก็ได้ลองเข้ามานั่งสมาธิในนี้ดูเพราะว่า รู้สึกว่าที่เนี่ยเงียบเงียบขนาดว่าได้ยินเสียงที่เล็กที่สุดอย่างเสียงนาฬิกาเดินอย่างเงี้ย เสียงลมหายใจเสียงอะไรรู้สึกว่ามันทำให้เรามีสมาธิ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นความจำเป็นนะต่อชีวิตประจำวัน ความสงบความเงียบสมาธิเนี่ยที่เราได้กลับมาหามัน
ผมว่าบางทีมันก็จำเป็นครับเราแบบว่าอยู่กับโลกภายนอกมากเกินไปมีแต่ความวุ่นวาย มันแบบมันเครียดครับแล้วพอได้ลองมานั่งสมาธิแบบว่ามาอยู่กับปัจจุบันกำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างเงี้ย มันรู้สึก มันไม่คิดอะไรมากครับมันแบบว่าคิดแต่ปัจจุบันแล้วมันแบบมันไม่เครียดเลย
แล้วแก่นของมันจริงๆคือ
ภายนอกมาก แก่นของมันจริงๆน่าจะเป็น คำสอนศีลสมาธิปัญญาอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ครับ
ที่นี่แล้วการการเข้ามาที่นี่มันตอบโจทย์ศีลสมาธิปัญญาอย่างไรบ้าง
อย่าง อย่างแรกคือถ้าเผื่อเรามานั่งสมาธิใช่ไหมครับเราก็จะมีสมาธิ พอมีสมาธิเนี่ยเราก็เกิดปัญญา ครับมันก็จะเป็นตามตามทอดๆกันไปครับ แล้วพออย่างบทสวดมนต์ที่นี่ก็จะเป็นอะไรที่พิเศษกว่าวัดอื่นนะครับ
อืม
อย่างเช่นผมจำไม่ได้ว่าบทอะไรแต่ว่า มันจะมีพูดถึงเรื่องความสกปรกของร่างกาย
ของร่างกาย
ใช่ครับแบบว่า ตัวเราทั้งนั้นน่ะตัวเราเนี่ยมันมีแต่สิ่งที่สกปรก เราควรจะแบบว่าทิ้งอัตตาของเราไปซะแล้วแบบว่าอยู่กับ
อยู่กับปัจจุบันอยู่กับ
ความเป็น ใช่ครับ
อยู่กับสิ่งที่มันเป็นความจริง
อยู่กับสิ่งที่เป็นความจริง
Happiness is here and now.
ถ้าวัดปทุมวนารามแห่ง นี้
I have dropped my
สามารถที่จะยืนอยู่ สวนกระแสท่ามกลางความวุ่นวายได้ ก็คงไม่ต่างอะไรจากตัวเราที่ถึงแม้ภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด แต่ภายในจิตใจต้องร่มเย็นตลอดเวลา
Happiness is here and now. I have dropped my worries. Somewhere to go, something to do, but not in a hurry. Ooh. La, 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 la. Ooh. Happiness is here and now. I have dropped my worries. Nowhere to go, nothing to do, no longer in a hurry. Happiness is here and now. I have dropped my worries. Somewhere to go, something to do, but not in a hurry.